สวัสดีค่ะ อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้นะคะ นั่นก็คือออกไปไกลสุดได้แค่หน้าประตูหมู่บ้านค่ะทุกคน คือสถานการณ์ที่เซี่ยงไฮ้คือเคร่งเครียดมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตชีวิตกันก่อนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่ผ่านมาเนาะก็ทำงาน work from home มาตลอดนะคะ คือออกไปไหนไม่ได้นอกจากว่า คือออกไปแค่แบบซื้อของซุปเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็รีบกลับมาบ้านเนาะเพราะว่ากลัวด้วยนะคะ แล้วก็ 2 วันก่อนอะคือแบบตื่นเช้าขึ้นมาจะทำงาน work from home อะเนาะได้ยินคนข้างนอกพูดว่าแบบออกไปข้างนอกไม่ได้แล้วแล้วแบบเฮ้ยอะไรวะมันเกิดอะไรขึ้นเนาะแล้วเขาว่าพูดภาษาเซี่ยงไฮ้กันแล้วเราคือฟังแบบเดาๆอะนะแต่ก็ไม่แน่ใจนะคะ ก็เลยเดี๋ยวกะว่ารอแฟนตื่นขึ้นมาก่อนนะคะแล้วก็ให้แฟนอะไปเช็คข้อมูล สรุปว่าแฟนยังไม่ทันตื่นเลยทุกคนคือมีเจ้าหน้าที่เดินมานะคะ เป็นแบบเจ้าหน้าที่ที่ดูแลหมู่บ้านนะคะ มาถือโทรโข่งบอกว่าต้องไปตรวจโควิดนะเราชื่อจัวเหอชัวเราเอ้า เกิดอะไรขึ้นวะอะไรเงี้ยสรุปว่ามีคนในหมู่บ้านนะติดโควิดค่ะทุกคนแล้วก็คนในหมู่บ้านตอนนี้คือออกไปไม่ได้นะคะโดนขัง 48 ชั่วโมง แล้วก็ตอนนี้ทุกคนในบ้านจะต้องโดนตรวจโควิดนะคะ ถ้าใครไม่ตรวจตัว health code จะเป็นสีเหลือง อันนี้ไม่ใช่เฉพาะแบบในหมู่บ้านเรานะ คือเป็นทั้งหมดทั่วเซี่ยงไฮ้นะคะ เป็นมาตรการของเขาแล้วตรวจโควิดรอบนี้ค่ะที่มีคนติดโควิดในหมู่บ้านเนาะเขาก็จะตรวจทั้งคอแล้วก็จมูกนะคะ แล้วก็ทุกคนเดี๋ยวจะขึ้นภาพไปดูตอนที่เราไปตรวจโควิด เนี่ยค่ะ คือเหมือนกำลังโดนขังห้ามออกนอกประตูเลยอะแบบนี้นะคะมีแบบ police มากั้นเลยนะคะ โอเค อันเนี้ยไม่เท่าไหร่ทุกคนก็คือแค่ 48 ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าถ้าใครได้ฟังข่าวนะคะ ก็คือว่าเซี่ยงไฮ้อะจะปิดเมืองนะคะเพื่อที่จะตรวจโควิดเนาะแบ่งเป็นแบบผู่ตงแล้วก็ผู่ซีซึ่งจังหวะที่เราโดนกักตัว 48 ชั่วโมงอะคือมันเชื่อมกับจังหวะนั้นพอดีเท่ากับว่าคือแบบออกจากบ้านไม่ได้เลย
我太难了。
แต่ว่าเดี๋ยวยังไงอะก็ต้องรอฟังข่าวอีกทีหนึ่งเพราะว่ากฎของเซี่ยงไฮ้คือเขาเปลี่ยนทุกวันอยู่แล้ว คือไม่ได้ออกจากบ้านก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคนแต่ว่าคืออาหารหาซื้อยากคือของในซูเปอร์มาร์เก็ตคือแบบ
หมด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 
หาซื้อของได้ยากของอะมีแหละ แต่ว่าซื้อไม่ทันแล้วก็พวกในแอปเออร์มาหรือว่าเหอมาอย่างเงี้ยคือส่งของไม่ได้แล้วเพราะคนส่งของไม่พอแล้วก็หมู่บ้านหลายหมู่บ้านคือโดนล็อกดาวน์เนาะแบบคนก็ออกมาทำงานข้างนอกไม่ได้ ดูนี่นะคะ เราซื้อของตอนกลางคืนนะคะ เวลา 22:56 นาทีจองนะคะ ตอนนี้เราก็ส่งตอนเช้าของอีกวัน ดูราคาค่าของนี้คือแบบแพงมากแล้วค่าส่งคือแบบ 83 หยวนอะคือร้านนี้ก็คือให้อภัยหน่อยเพราะว่าร้านเขาไกลนะคะ อยู่จากห่างจากบ้านเราประมาณแบบ 10 กิโลนะคะ ที่สั่งไกลขนาดนี้เพราะว่าแถวบ้านคือหาของไม่ได้แล้วก็ไม่รับออเดอร์ด้วย ควายตี้ก็ส่งไม่ได้แล้วนะคะ ตอนนี้คือโดนล็อกดาวน์หมด อีกอย่างหนึ่งตอนนี้ในพื้นที่ล็อกดาวน์ทั้งงดใช้รถสาธารณะนะคะ รถเมล์รถไฟฟ้าเรือข้ามฟากนะรถพยาบาลยังต้องขออนุญาตเลย แต่ว่าทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เกี่ยวกับการขออนุญาตตรงนี้เพราะว่าที่จีนน่ะคือเขาทำงานแบบรวดเร็วนะคะ แป๊บเดียวก็รู้เรื่องละ แล้วก็วันนี้นะคะที่เราถ่ายวิดีโอคือเป็นวันที่ 1 เมษายนพอดี ซึ่งเป็นวันที่ฝั่งพูซีก็คือฝั่งของเรานะคะ เริ่มล็อกดาวน์เป็นวันแรกเพื่อตรวจโควิด ซึ่งการแบ่งล็อกดาวน์ของเซี่ยงไฮ้อะค่ะเขาจะแบ่งเป็น 2 ฝั่งก็คือจะเป็นผู่ตงนะคะล็อกดาวน์วันที่ 28 มีนาจนถึงวันที่ 1 เมษาแล้วก็ฝั่งผู่ซีค่ะก็คือจะล็อกดาวน์ตั้งแต่วันที่ 1 เมษาจนถึงวันที่ 4 เมษายนแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์ล่าสุดกันค่ะ อันนี้ค่ะเราเอาข้อมูลมาจากในส่วนของสำนักข่าวของเซี่ยงไฮ้นะคะ ทุกคนจะเห็นว่าแบบไม่มีคนเลยทั้งที่แบบเซี่ยงไฮ้แบบคนพลุกพล่านมากนะคะ ถ้ามีใคร มีความจำเป็นต้องออกด้านนอกต้องมีเอกสารรับอนุญาต ทุกคนจะดูจากคลิปนะคะ คือตำรวจอะคือเขามาขอเช็คในส่วนของใบอนุญาตเนาะแล้วมันก็จะมีนะทุกคนคือเหมือนกับว่าบ้านที่แบบอยู่ติดถนนคือไม่ได้เป็นแบบหมู่บ้านนะคะจะต้องออกมาตรวจโควิดที่ถนนเป็นแบบนี้นะคะ ก็ไม่มีพื้นที่อะเนาะเขาเลยต้องมาตรวจบนถนนนะคะ เท่ากับว่าตอนนี้มีคนสองประเภทที่ออกจากบ้านได้นั่นก็คือ 1 เป็นผู้ที่มีใบอนุญาต 2 ก็คือคนที่ตรวจโควิดนี่นะคะเป็นสถานการณ์ล่าสุดที่อัปเดตให้ทุกคนดูนะคะ เดี๋ยวเราไปดู vlog เมื่อเช้ากันที่เราไปตรวจโควิดค่ะ
开始做核酸了。
要死！
是
今天怎么那么冷？
กำลังจะไปตรวจโควิดนะคะก็คือตอนนี้เป็นจังหวะที่เซี่ยงไฮ้เขาล็อกดาวน์ที่เป็นแบบแบ่งเป็นสองฝั่งอะเดี๋ยวไปตรวจโควิดกัน
因为要做核酸啊。说明大家都来。
ก็คือว่า เมื่อเช้าอะนอนอยู่ สภาพตอนนี้กับแฟนคือยังไม่ตื่น <laughs> เพราะว่าตอนนี้คือมันเช้ามาก แล้วก็ตอนแรกอะคิดว่าเขาน่าจะแบบว่าให้ตรวจทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย แต่กลายเป็นว่าคือเขาก็มาเรียกว่าแบบให้ไปตรวจโควิด ซึ่งเขาก็จะเรียกตามตึก ซึ่งตอนนี้มันถึงตึกเราละที่จะไปตรวจ对，然后也有感觉，但是可以。
啊，不用弄鼻子。
是不用弄鼻子。เมื่อกี้ที่ตรวจก็คือตรวจแค่
前两天还要弄下鼻子，今天鼻子也不用弄。
คอ 是因为可能是我们之前是正常对吧？
一点。
โอเคทุกคนตอนนี้ตรวจเสร็จแล้วนะคะ ขอกลับไปพักผ่อนที่ห้องกันต่อนะ ต้องยอมรับเลยนะคะว่าที่จีนคือเขาทำงานควบคุมทุกอย่างได้อย่างดีมากแล้วก็ประชาชนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ตอนนี้นะที่แบบเรากลัวที่สุดอะคือกลัวว่าล็อกดาวน์ไปในระยะยาวอะแล้วแบบกลัวว่าอาหารมันจะหมด แต่คือตรงเนี้ยคือความกังวลนะมันก็ไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าเรารู้แล้วว่ารัฐบาลเขาว่าต้องมีอะไรมา support ให้กับประชาชนอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าปัญหาของเราคืออีนี่เรื่องเยอะทุกคนคือเป็นคนเลือกกินแล้วเรากลัวว่าแบบ อาหารแบบวัตถุดิบหรือที่เขาเอามาคือเราแบบ กินไม่ได้อะคือคิดไปเองคิดเยอะอะคือจริงๆอะมันก็ไม่มีอะไรหรอกแต่ว่าเยอะสิ่งก็ให้กำลังใจตัวเองนะแบบคิดว่าแบบแป๊บเดียวไม่เป็นไรก็แบบทนทนไปก่อนนะคะเพราะว่ามันแค่ระยะสั้นๆเนาะแล้วเราก็คิดว่าเซี่ยงไฮ้เขาก็มีมาตรการอย่างดีนะคะ คิดว่าอีกไม่นานเซี่ยงไฮ้จะกลับมาสู่สถานการณ์ปกติ มีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณทุกคนชมคลิปนี้นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะบ๊ายบาย